ตอนที่ 93 หลังจากเลิกงานในวันนั้นคุณปู่ซีก็เรียกเทียนเซินหานไว้ คุณปู่ซีพูดว่า เซินหานมาคุยกันหน่อย แล้วก็พาเทียนเซินหานไปที่ริมแม่น้ำเล็กข้างหมู่บ้าน ทั้งสองคนนั่งยองๆริมแม่น้ำ ลมฤดูใบไม้ผลิพัดพาความหนาวเย็นของฤดูหนาวออกไป ปลุกหญ้าและกิ่งหลิวที่หลับไหลมาตลอดฤดูหนาวให้ตื่นขึ้น น้ำในแม่น้ำไหลเอื่อยๆ บนริมแม่น้ำมีสีเขียวเล็กๆผุดขึ้นมา กิ่งหลิวริมแม่น้ำพลิ้วไหวตามสายลมฤดูใบไม้ผลิที่พัดมาอย่างอ่อนโยน พัดพาให้กิ่งก้านสีเขียวพลิ้วไหว ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว ชาวนาในฤดูนี้จะหว่านเม็ดพันธุ์แห่งความหวัง แล้วค่อยๆดูแลเอาใจใส่ เพราะในใจมีความหวังจึงมีแรงกระตุ้นในการทำงานตลอดทั้งปี คุณปู่สีคาบปลายใบยาสูบที่ติดตัวมาตลอด มองผิวน้ำที่สงบนิ่ง แล้วพูดกับเทียนเซินหานว่า เซินหาน เวลาผ่านไปหลายสิบปีแล้วนะ ตอนที่เจ้ากับหลานจือแต่งงาน ข้าเป็นคนแบกหลานจือออกจากบ้านเลยนะ เส้นประสาทที่ตึงเครียดของเทียนเซินหานจึงค่อยๆผ่อนคลายลง เขาขยับตัวเล็กน้อยแล้วพูดว่า ใช่ครับ หลานจือเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านเนี่ย ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณคุณปู่สีที่ช่วยเหลือมาตลอด คุณปู่สีพูดว่า เซินหาน หลานจืออยู่กับเจ้ามาหลายปีก็ไม่ง่ายเลย ตอนเนี้ยลูกๆโตแล้ว พวกเจ้าจะได้มีความสุขในภายภาคหน้า กุ้ยเซียนเป็นเด็กดีแต่ใจร้อนไปหน่อย หลังจากแต่งเข้าบ้านเจ้าแล้ว เจ้ากับหลานจือต้องอดทนกับเธอให้มากหน่อยนะ เทียนเซินหางเข้าใจเจตนาของญาติผู้ใหญ่คนเนี้ยที่มาคุยกับเขาแล้ว เขายิ้มแล้วพูดว่า คุณปู่สีครับ เรื่องเนี้ยไม่ต้องห่วง กุ้ยเซียงเป็นเด็กที่ผมกับหลานจือเฝ้าดูมาตั้งแต่เด็ก และก็ถือว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับซิ่วอู่ด้วย เราจะดูแลเธอเหมือนลูกสาวของเราเองครับ คุณปู่สียังคงรู้สึกอึดอัดในใจอยู่บ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ลูกสาวที่เลี้ยงมา 20 ปีกำลังจะกลายเป็นคนของบ้านอื่นแล้ว เขารู้สึกเสียใจมาก ทั้งสองครอบครัวกำลังเตรียมงานแต่งงานของทั้งสองคนอย่างคึกคัก ห้องหอคือห้องปีกที่เทียนซิ่วอู่เคยอยู่ ทาสีขาวหลายครั้งและสร้างเตียงดินเผาไว้ข้างหน้าต่างในห้อง และสร้างกำแพงไฟ ด้านนอกกำแพงไฟมีเตา ซึ่งเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาว เพื่อให้สามารถต้มน้ำและอุ่นเตียงได้ ในห้องมีเพดานแขวนปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ พอเข้าไปในห้องก็รู้สึกสว่างมาก คุณปู่สีทำเฟอร์นิเจอร์ให้หลายชิ้น และยังทำตู้เตียงให้ด้วย ทาด้วยแล็กเก็ตใสแล้วนำไปตากในลานบ้านของคุณปู่สีเอง เป่ยอินชอบพาเผยจิงที่เพิ่งหัดเดินไปดูความคึกคักต่างๆที่บ้านของคุณปู่สี มีช่างไม้มาทำเฟอร์นิเจอร์ เป่ยอิงก็ลากเผยจินไปดูช่างไม้เลื่อยไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ตลอดทั้งวัน ล้อมรอบกล่องเครื่องมือของช่างไม้ ปากเล็กๆก็ถามไม่หยุด ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยกบหรือเครื่องมือวัด เป่ยอิงก็ถามอย่างละเอียด ไม่เพียงแค่ถามชื่อเครื่องมือแต่ละชิ้น แต่ยังถามวิธีใช้ด้วย ถ้าไม่เพราะยังเด็กช่างไม้กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ เป่ยอิงก็อยากจะลองหยิบมาใช้เอง เครื่องมือเหล่านี้ใช้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์สำหรับคนจากยุคอุตสาหกรรม สำหรับคนที่อยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ไปตลาดเฟอร์นิเจอร์หรือสั่งทำ จะไม่ให้สงสัยสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เมื่อเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นทำเสร็จแล้ว เป่ยอิงก็เปิดปิดบานประตูแต่ละบานหลายครั้ง เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ไม่เหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ที่เธอเคยเห็น ทั้งโต๊ะ ลิ้นชัก มีตู้เล็กๆด้านล่าง สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ ตู้เตียงตรงกลางมีลิ้นชัก3อัน สามารถเก็บของเล็กน้อยได้ กล่องใหญ่2ใบ เป่ยอินกับเป่ยจินสามารถซ่อนอยู่ในนั้นได้ ซึ่งใช้สำหรับเก็บผ้าห่ม ช่างไม้ยังทำม้านั่งหลายตัว โต๊ะเล็กสำหรับกินข้าว และยังมีม้านั่งเล็กๆหลายอีกหลายตัว ทาด้วยแล็กเก็ตใส2ครั้ง แล้วนำไปตากในลานบ้าน เพื่อระบายกลิ่นแลกเกอร์ หลังจากทำเฟอร์นิเจอร์เสร็จ ไม่เพียงแต่พี่น้องเป่ยอินเท่านั้น แต่คนในหมู่บ้านหลายคนก็มาดู ทุกคนต่างแสดงความอิจฉาในสินสอดของกุ้ยเซียง เมื่อข่าวแพร่ไปถึงบ้านเถียน ซูเหมยเซียงลูกสะใภ้คนโตของบ้านเถียน ก็รู้สึกไม่สบายใจ ซูเหมยเซียงไม่ค่อยได้รับความสำคัญในบ้าน มีพี่ชายคนหนึ่งและน้องชายคนหนึ่ง แม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะไม่ใช่คนที่ให้ความสำคัญกับลูกชายมากกว่าลูกสาวมากนัก แต่ก็คิดว่าลูกสาวก็ยังคงเป็นคนในครอบครัว และสุดท้ายก็ต้องเป็นคนของบ้านอื่น ดังนั้นซูเหมยเซียงจึงไม่ค่อยได้รับความรัก และโชคดีที่เธอไม่ค่อยได้รับความสำคัญมาตั้งแต่เด็ก ซูเหมยเซียงจึงต้องคิดเองทำเองทุกเรื่อง จึงมีความคิดซับซ้อนอยู่บ้าง ตอนที่ซูเหมยเซียงแต่งงาน พ่อแม่ของเธอก็เตรียมสินสอดให้เพียงไม่กี่ชิ้น ของหมั้นของบ้านเถียนในตอนนั้นก็ไม่มากนัก พ่อแม่ของบ้านซูยังต้องวางแผนสำหรับน้องชายของซูเหมยเซียง สินสอดที่นำมาจึงไม่มากเท่าของหมั้นของบ้านเถียน ซูเหมยเซียงในตอนแรกไม่ได้สนใจว่าลูกสะใภ้ที่มีสินสอดน้อยกว่าเธอจะส่งผลกระทบอะไรกับเธอ จนกระทั่งครั้งหนึ่งได้ยินเพื่อนบ้านกระซิบเปรียบเทียบเธอกับกุ้ยเซียน โดยพูดว่าสินสอดของสะใภ้ซิ่วเหวินในตอนนั้นเป็นอย่างไร ลองดูสินสอดของสะใภ้ซิ่วอูตอนนี้สิ เธอจึงตระหนักว่าตัวเองได้ขุดหลุมขนาดใหญ่ให้ตัวเองแล้ว ในตอนแรกคิดจะหาลูกสะใภ้ที่สามารถต่อต้านแม่สามีของตัวเองได้ ทำไมถึงได้หาน้องสะใภ้ที่สินสอดมากกว่าตัวเองมาได้ล่ะ ตอนเนี้ยทั้งสองครอบครัวพร้อมทุกอย่างแล้ว รอเพียงวันแต่งงาน ซูเหมยเซียงทำได้เพียงแต่ก้ำกลืนฝืนทน คิดว่าจะรอให้เจ้าสาวเข้าบ้านแล้ว ค่อยไปวัดรอยเท้ากับกุ้ยเซียง ไม่ต้องพูดถึงความสับสนของซูเหมยเซียง เพียงแค่พูดถึงซิวอูที่ร่าเริงจนหาทิศไม่เจอ ตั้งแต่ทั้งสองครอบครัวกำหนดวันแต่งงาน ซิวอูก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าจะทำอะไร แม้แต่หนุ่มๆในหมู่บ้านแซวเขาก็ยังยิ้มให้ คนอื่นเห็นว่าแกล้งเขาไม่ได้แล้ว ก็พูดว่าแกนี่มันหน้าหนาจริงๆ พวกเราแซวแกขนาดเนี้ยก็ยังไม่โกรธ เถียนซิ่วอูพูดว่าฉันจะโกรธทำไมล่ะ ดูพวกแกสิยังโสดอยู่เลยนะ ฉันกำลังจะแต่งงานแล้ว ฉันไม่โกรธพวกแกหรอก ฉันมีความสุขจะตายอยู่แล้ว คำพูดเนี่ยสร้างน่าเกลียดน่าชัง แต่หนุ่มๆที่ยังไม่แต่งงานก็หาคำพูดมาโต้แย้งไม่ได้จริงๆ ดังนั้นทุกคนจึงทำได้เพียงพูดว่า คนเนี้ยมันบ้าไปแล้ว เพราะความสุข พวกเรารอแกล้งเขาตอนที่เขาแต่งงานกันดีกว่า การแสดงความรักต่อหน้าคนโสดนี่มันอันตรายจริงๆเลยนะ งานแต่งงานของเทียนซิ่วอู่กับเซินกุ้ยเซียงจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนตามปฏิทิน นี่เป็นครั้งที่สองที่เป่ยอินได้เข้าร่วมงานแต่งงาน ครั้งที่แล้วเธอยังถูกอุ้มอยู่ ไม่สามารถดูความคึกคักได้ ครั้งเนี้ยสามารถวิ่งไปดูความคึกคักได้แล้ว2 วันก่อนเฟอร์นิเจอร์ที่คุณปู่ซีทำก็ถูกส่งมาที่บ้านเถียน ห้องที่ดูว่างเปล่าเมื่อวาน เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้แล้วก็รู้สึกเหมือนมีบรรยากาศของห้องหอกลิ่นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเฟอร์นิเจอร์ใหม่ทำให้ห้องมีกลิ่นที่คนท้องถิ่นเรียกว่ากลิ่นห้องเจ้าสาว ลานบ้านที่ไม่ใหญ่มากถูกทำความสะอาดอย่างหมดจด ต้นทับทิมในลานบ้านมีผลสีเขียวอ่อนห้อยอยู่ บนต้นไม้มีผ้าสีแดงหลายผืนห้อยอยู่ แสดงถึงความรื่นรมย์อยู่บ้าง เนื่องจากเหตุผลของยุคสมัย งานแต่งงานจึงไม่สามารถจัดให้ใหญ่โตได้ แต่การแต่งงานก็เป็นเรื่องใหญ่ การเตรียมการบางอย่างที่จำเป็นก็ยังคงต้องมี ข้างกำแพงทิศใต้ของลานบ้านมีการสร้างเพิงขึ้นมา ภายในมีหม้อใหญ่สองใบตั้งอยู่ ในเพิงยังมีผักบางชนิด ในเวลาเนี้ยได้ผ่านช่วงที่ขาดแคลนอาหารไปแล้ว ผักสดบางชนิดยังหาซื้อได้ง่าย เป่ยอินตามญาติฝ่ายแม่ไปดูความคึกคักตอนที่พวกเขาจัดตู้ เนื่องจากภรรยาของเทียนซิ่วเหวินกำลังตั้งครรภ์จึงไม่สามารถพบเจ้าสาวได้ในวันแต่งงาน ดังนั้นในวันเนี้ย ภรรยาของเทียนซิ่วเหวินจึงหลบอยู่ในห้องตลอดเวลา และไม่สามารถแตะต้องของใช้ของเจ้าสาวได้ แต่ตอนเนี้ยเธอเข้าไปห้องน้ำที่มุมลานบ้าน เฟยอิงก็ได้พบเธอและเธอก็คือเจ้าสาวคนใหม่คนที่สองที่เคยเห็นที่สำนักงานใหญ่เมื่อ2 ปีก่อน หลังจากนั้นก็ได้ยินมาว่าแม่สามีของเธอก็ไม่ได้เอาเงินไปทั้งหมด และเหลือเงินส่วนตัวไว้ให้เธอเล็กน้อย ภรรยาของเทียนซิ่วเหวินท้องโตมาก หลังจากเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าห้องทันที เธอยืนอยู่หน้าต่างของบ้านทางทิศเหนือ มองดูห้องปีกตะวันออกที่มีคนเข้าออก และฟังเสียงหัวเราะเป็นระยะระยะ บนใบหน้าของเธอไม่มีอารมณ์ใดๆ ด้วยเหตุผลเนี้ย เป่ยอินจึงสังเกตซูเหมยเซียน เมื่อได้ยินเสียงซ่าของการผัดเครื่องปรุงจากเตาหม้อใหญ่ข้างกำแพงทิศใต้ดังขึ้น และมีกลิ่นหอมโชยมาเป็นระยะระยะ ซูเหมยเซียนกระพริบตาหันหลังกลับเข้าห้องของตัวเองในบ้านทางทิศเหนือ แต่แวบหนึ่งที่เธอมองกลับมาที่ประตูทางทิศเหนือทำให้เผยอินเห็นอารมณ์อื่นในดวงตาของเธอ เผยอินเห็นว่าเวลาไม่เช้าแล้ว จึงจูงมือเผยจิ้งเดินกลับบ้านช้าๆ เด็กๆในหมู่บ้านก็เป็นแบบเนี้ย บ้านไหนมีงานรื่นเริงก็สามารถเข้าไปดูได้ตามสบาย แน่นอนว่าต้องได้รับอนุญาตให้เข้าไปดูได้ ถ้าบ้านเขาปิดประตูไม่ให้เข้า ก็ต้องรีบไปอย่างรู้ตัว ไม่อย่างนั้นเขาจะว่าเราไม่มีมารยาท เป่ยจินเป็นเด็กผู้หญิงที่เงียบมาก ป้าคนรองไปทำงานที่โรงงานเครื่องจักรต่อเมื่อเป่ยจินอายุได้ครึ่งขวบ กลับมาสัปดาห์ละครั้ง เป่ยจินจึงถูกทิ้งไว้ในบ้าน อยู่กับคุณย่าครั้งก่อนก็พาไปบ้านคุณยาย แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ที่บ้านคุณย่า โดยมีพี่สาวเป่ยอินดูแล เมื่อเดินได้แล้วเป่ยอินก็พาเป่ยจินไปเล่นที่ต่างๆ บางครั้งก็ไปรอพี่ชายพี่สาวที่หน้าโรงเรียนตอนเลิกเรียน บางครั้งก็เดินตามคุณย่าไปใต้ต้นมะขามใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ฟังคุณย่าเล่าเรื่องซุบซิบในหมู่บ้านหรือหมู่บ้านอื่น เป่ยอินคิดว่าเป่ยจินยังเด็กเกินไป รอฤดูใบไม้ผลิปีหน้า เธอจะสามารถจูงมือเป่ยจิ้นข้างหนึ่งและสะพายตะกร้าหวายเล็กๆอีกข้างหนึ่ง ไปขุดผักป่าและเก็บฟืนทั่วทั้งเนินเขาและทุ่งนาได้ เป่ยอินจูงมือเป่ยจิ้นเดินกลับบ้านไปพลาง คิดถึงแวบหนึ่งที่ซูเหมยเซียนมองกลับมา ความสัมพันธ์ที่ยากลำบากมาตลอดคือความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้และความสัมพันธ์ระหว่างพี่สะใภ้กับน้องสะใภ้ ความสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ยากลำบาก เพราะแม่สามีกับลูกสะใภ้เป็นศัตรูกันมาตลอด ความสัมพันธ์ระหว่างพี่สะใภ้กับน้องสะใภ้ยากลำบาก เพราะพี่สะใภ้กับน้องสะใภ้ถูกนำมาเปรียบเทียบกัน ลองคิดดูซิว่าในบ้านมีลูกสะใภ้กี่คน ไม่ใช่แค่พ่อแม่สามีเท่านั้นที่จะพูดว่าลูกสะใภ้คนนั้นเป็นอย่างไร คนในหมู่บ้านก็จะพูดว่า โอ้โห ดูสิใครน่ะ สู้พี่สะใภ้หรือน้องสะใภ้ของเธอไม่ได้เลย พี่สะใภ้หรือน้องสะใภ้ของเธอเป็นอย่างไร ดีกว่าเธอตั้งเยอะ เมื่อถูกเปรียบเทียบเป็นเวลานาน จิตใจก็ย่อมเสียสมดุล เมื่อจิตใจเสียสมดุลก็ง่ายที่จะเกิดความขัดแย้ง เมื่อเกิดความขัดแย้งก็ง่ายที่จะทะเลาะกัน เดินไปเรื่อยๆ เป่ยจินที่อยู่ข้างๆก็ดึงแขนเสื้อของพี่สาวแล้วเรียกว่าพี่สาว พี่สาว เป่ยอินจึงได้สติกลับมาแล้วถามเป่ยจินว่ามีอะไรเหรอ เป่ยจินพูดว่าพี่สาวเมื่อกี้มีเนื้อด้วย จบตอนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งและคอมเมนต์ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ